เดี๋ยวครับคุณโฉม คุณโฉมใช้ไม้นี้ดีกว่าครับ เสียงมันจะได้ดีๆนะครับ คุณโฉมนะอันนี้นะ
ทำไมล่ะคะ ก็ฉันซ้อมมาแล้วนี่คะ
คือ ถ้าใช้ไม้นี้เนี่ย เสียงมันจะได้ดีขึ้นอีกนะครับ คุณโฉม นะครับ
ก็ได้ เข้ากับเสื้อด้วย ตินาลุลา อุ๊ย มาช่าพอดีเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ตื่นเต้นนิดนึงนะคะ ส่วนใหญ่ก็คุ้นหน้าค่าตากันเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็รู้สึกดีใจมากเป็นเกียรติเกินพอแล้วจริง ๆ ค่ะ ก็ไหนๆขึ้นมาแล้วนะคะ คิดว่าน่าจะร้องสักเพลงหนึ่งดีไหมคะ แล้วเพลงนี้ทุกๆ คนก็ชอบ แล้วก็รู้จักเพลงนี้เป็นอย่างดี จากคนอื่นคนไกล
ความจริงที่เธอต้องฟัง ความจริงที่เธอแกล้งลืมมัน ถึงฉันยังใจสั่นๆ แต่คงต้องพูดมันไป ว่าฉันไม่อาจมีใจให้เธอ เป็นแค่คนอื่นคนไกลของเธอ แค่ผ่านมาเจอ จากนี้เธอควรกลับไป บอกจริงๆว่าฉันไม่อยากทำตัวไม่ดี และฉันไม่อยากเป็นคนไม่ดีทุกอย่างลวงตา อย่าคิดไปเกินกว่านี้ อย่าทำอีกเลย